แกงเห็ดอร่อยมากเลยเช้า แต่ผักมันตายหมดแล้ว ไม่สวย ข้าวผัดก็อร่อย อร่อยทุก <laughs> เห็นข้าวผัดต้องผัดกินแล้ว ป้าเดือนบอก พี่ฟ้าบอกว่า
ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง
ชอบแม่ดาวว่าอยากกินแกงเห็ดมาค่ะมาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชม
อ้อ ลืม
แป๊บนึงเดี๋ยวก็ลง
ผ่อนเสียง ไปเบิ่งเขาเจ้าลืมผ่อนเสียง เสียงเข้าไปเบิดแล้วเนาะ ลืมคาวพี่น้องเอ้ย ลืมคาวลืมคาว เสียงเข้าไปเบิดแล้วห่านี่ เบิ่งเขาเจ้าเสียงเข้าไปเบิด อืม สวัสดีค่ะพี่ระวี ขอบคุณหลายๆ ฝนตกหัวแต่เช้าว่าหั้นตกแรงแรงฟ้าก็ร้องบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่หัวแต่ได้ขึ้นไลฟ์แต่เช้ามาแหมฝนตกคัก จนย้านแหมฝนตกคักเลยแหม 6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง6 ล้านดวง ปวดหลังแล้วล่ะนั่งแล้วก็ได้ ว้าว10 ล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> 10 ล้านดวงใจแล้วลมบนมาแล้วพี่ระวี โดนแล้วบ่ได้เห็นลมบนมา ปวดหลังเทิงปวดหัว โอ๊ยปวดแรง10 ล้านดวงใจแล้ว10 ล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าวดีใจดีใจ10 ล้านดวงใจแล้ว โดนแล้วบ่เห็นลมบนมาจักเที่ย โดนเติบแล้วโดนเติบแล้ว มื้อนั้นไปขึ้นยามมื้อคืนดึกๆไคอยู่ ลงไลฟ์แล้วได้ เป็นร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเข้ามาให้เป็นร้อยเลยนึกว่าสิบ่อั่นลมบน แล้วยังไคอยู่ยังได้อยู่ขอบคุณหลายๆเด้อลมบนมา บนมาช่วยแล้ว ว่ามันสิเบิดแล้ว ว่าสิปล่อยลูกช้างลูกม้าอยู่ผู้เดียวแล้ว <laughs> ว้าว 11 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง ว้าย ดีใจ <laughs> ลมบนมาซอยแล้ว <laughs> โอ้ย แฮงปวดหัวปวดหลังอยู่ <laughs> ดีใจมีลมบน โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ยังบ่มีเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ พี่ระวีลมบนมาแล้ว ธนดล สวัสดีค่ะ คุณธนบล หมั่นศึกษาพุทธะอิหยังทางยูทูบ เขาสอนแต่คำพุทธเจ้า บ่สอนคำสาวก บ่สอนคำสาวกแบบใดน้อ หวัดดีค่ะ 7 ล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย ธนดล กิตติทรัพย์กุล กิตติทรัพย์กุล โอ้ เพิ่นบ่มีอันนั้นจ้ะ สะสมดุลตะคำ แต่คำพระพุทธเจ้าอย่างเดียว <laughs> ครับ สะสมคำพระพุทธเจ้าอย่างเดียว <laughs> เพิ่นบ่มีอันบ้านตอนนี้ <laughs> เพิ่นบ่มีศาลเจ้า <laughs> บ่มีบ้าน เพิ่นเป็นลม เพิ่นบ่มีศาลเจ้า เพิ่นมาให้กำลังแรงใจซื่อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง